เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวครึกโครมโหนกระแสกันเบาๆเลยทีเดียว จากกรณีพันตำรวจตรีพีรพลขวาของสารวัตรสืบสวนสภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนส่วนที่กำลังกว่า 30 นายเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงต่างๆและได้พบกับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งยังมีการเปิดไฟและเสียงดนตรีจึงได้เข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นร้านจำหน่ายสุราชื่อว่าร้านเลเวลไนน์กลางเมืองเชียงใหม่พบว่าเปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดมีลูกค้านั่งดื่มกินอยู่ภายในร้านหลายโต๊ะประมาณ 50 คนและพบว่ามีเด็กอายุ 17 ปีอยู่ภายในร้านด้วยจากการตรวจสอบหลักฐานบัตรประชาชนนักท่องเที่ยวพบว่าผู้ใช้บริการบางส่วนเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจากส่วนกลางที่มาปฏิบัติภารกิจในจังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจจับสถานบันเทิงร้านเลอเนิฟในเขตพื้นที่สภ.ช้างเผือกเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาที่พบเด็กถึง 242 คนเข้าไปใช้บริการและกลายเป็นข่าวนั้นล่าสุดนายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองแถลงข่าวกรณีนี้ว่า
สารมาเต็มไปหมดครับเราจับครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเราได้ข้อมูลข่าวสารจับรอบที่แล้วอ่ะที่เมมผับที่ลำลูกกาก็เช่นเดียวกันครับเราบูรณาการร่วมกับทางปปส.ภาคหนึ่งต้องขอขอบพระคุณไปยังทางปปส.กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ปทุมธานีนะครับที่ท่านได้กรุณาขยายผลนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านมีข้อสั่งการนะครับให้ขยายผลด้วยว่ายาเสพติดเหล่านี้มันมาจากที่ไหนตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมเรียนได้ว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับมีการขยายอยากจะจับที่นู่นเราไปไม่ใช่ครับ เราจะทำงาน3ช่องทางช่องทางที่1คือศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยที่มีผู้ร้องผ่านเข้ามาศูนย์ดำรงธรรมจะส่งเรื่องที่ประชาชนร้องเนี่ยเข้ามาหาเราที่เราเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วให้ เราก็จะทำงานภายใต้ศูนย์ดำรงธรรมอันนี้ข้อที่1 2เราทำงานภายใต้หลักการประสานของส่วนราชการส่วนราชการใดก็แล้วแต่ที่นะครับมีเหตุรับแจ้งเหตุมาหรือมีเบาะแสนะครับเช่นทางที่ผ่านมาก็จะมีกรมนบ้างละเตือนข่าวสารแล้วกันนะครับว่าทางชุดปฏิบัติการพิเศษของการปกครองเนี่ยมีการไปเลี้ยงฉลองแล้วก็ไปอนุญาตให้ผับให้อะไรเปิดเกินเวลานะครับ
หลังจากการจับกุมร้านเลอเนิฟผับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนได้มีการกำหนดแผนการสืบสวนหลังการปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบตามคำร้องเรียนว่ายังมีสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีพฤติการฝ่าฝืนกฎหมายอยู่หรือไม่ซึ่งในครั้งนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจำนวน 2 นายดำเนินการสืบสวนตามคำร้องเรียนต่อโดยเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาเที่ยงคืน 15 นาที ชุดสืบสวนได้ทราบข้อมูลว่ามีสถานประกอบการชื่อร้านเลเวลไนน์ตั้งอยู่ที่ชั้น 9 อาคารไอคอนไอทีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีการเปิดให้บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม จึงได้เข้าไปทำการสืบสวนข้อเท็จจริงตามที่ได้รับข้อมูล โดยจากการเข้าสืบสวนข้อเท็จจริงพบว่าสถานประกอบการมีลักษณะเป็นสถานประกอบการแบบร้านอาหาร ไม่ใช่สถานบริการในลักษณะผับบาร์จึงไม่ต้องมีการขออนุญาตตั้งสถานบริการ และในเวลาดังกล่าว ส่วนภายนอกร้านปิดให้บริการแล้ว แต่ด้านในยังมีการเปิดให้บริการอยู่ มีผู้ใช้บริการอยู่ประมาณ 6 โต๊ะ ระหว่างนั้นตำรวจสภ.ช้างเผือกเข้าทำการตรวจสอบสถานประกอบการดังกล่าวพอดี เจ้าที่ฝ่ายปกครองจึงได้แสดงตัวและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ และยุติการสืบสวนในเวลาตี 3และเดินทางกลับ ทั้งนี้นายรณรงค์กล่าวต่ออีกว่า ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าในร้านดังกล่าวมีเยาวชนเข้ามาใช้บริการอายุต่ำกว่า 20 ปีนั้น ในข้อเท็จจริงทราบว่าเป็นแฟนของบาร์เทนเดอร์ที่มารอรับกลับบ้านหลังเวลาเลิกงานทุกวัน และเจ้าของร้านได้มีการให้ข้อมูลกับตำรวจขณะที่มีการตรวจสอบภายในร้านไปแล้ว จึงมีการกันตัวเยาวชนดังกล่าวออก เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และในส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับร้านเลเวลไนน์ทราบว่าตำรวจสภ.ช้างเผือกได้แจ้งข้อหากับผู้จัดการร้านในข้อหาจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดปรับ 3,000 บาทเท่านั้น และปล่อยตัวผู้จัดการกลับไป ส่วนกรณีที่มีสื่อมวลชนบางสำนักนำเสนอข่าวบิดเบือนว่าชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเลี้ยงฉลองความสำเร็จหลังจับเรือเนื้อผับนั้น ขอชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่เดินทางมากรุงเทพทีมแรกตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนแล้ว และอีกทีมในวันที่ 2 พฤศจิกายน แล้วก็ยังนั่งประชุมกันอยู่ที่กรมการปกครองวังชัยยา จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการฉลอง จึงขอฝากไปยังสื่อมวลชนบางสำนักที่บิดเบือนข้อเท็จจริง ขอให้โอกาสท่านแก้ไขข่าว หากท่านไม่แก้ไขข่าวให้ถูกต้อง จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด